แล้วก็สวัสดีกันด้วยนั่นเองนะครับ ก็อยู่กับผมนะซับมีนะก็วันนี้ก็ แน่นอนนะ จะมาเล่นเกมโปเกมอนกัน ก็ เป็นอ่า challenge นะ ก็อย่างเช่นแบบว่าเราจะใช้โปเกมอนหนึ่งตัวเพื่อสู้กับสี่จักรพรรดิไม่ใช่สี่จักรพรรดิ สี่จตุรเทพ เออ ต้องเป็นแชมป์ให้ได้ ด้วยโปเกมอนแค่หนึ่งตัว ใช้ยาได้ ไม่โกงเพราะว่ามันลุมเราไงใช่มันเราไม่โกง ก็ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าผมใช้โปเกมอนแค่หนึ่งตัวนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวข้างหลังนะ เออผมมีไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน อืมอันนี้เป็นโปเกมอน shiny ครับผมจำมาได้ทั้งหมด อืม นี่อยู่หน้านี้เลย ตัวตึงๆทั้งนั้น ตัวเต็ง เอาละ นี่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  นี่คือพระเอกของของอ่า ของคลิปนี้นะ โฮโอไงใช่ นี่ เราจะไม่เอา shiny ไปนะ เราจะเอาแค่ร่างนี้ไปแล้วแหละ ก็ข้างล่างนี้จะมีซาโตชินะ ตีได้นะ ตีได้ ตีได้ แต่ตอนแต่เรายังไม่ตีนะ ก็ เราจะไปตีสี่จตุรเทพมันก่อน challenge เราไง แต่ก่อนอื่นขอซื้อของกันแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คของก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตัดกลับมาแล้วกัน เดี๋ยวผมขอซื้อของให้เสร็จก่อนแล้วกัน ซื้อของเสร็จแล้วนะก็ ยาก็ ใช้ยาประมาณ ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ก็ <laughs> ห้าสิบขวดนะ อ่าเดี๋ยวใครไม่เชื่อว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะก็เนี่ยตัวเดียวนะ ไปเลย วิ challenge มันตื่นเต้นว่ะ จะชนะไหมเนี่ย ถ้าถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าชนะก็ก็โอเค ไป ลุยเลยลุยเลย เอาละ คนแรก หกตัวเวทหนึ่งตัว <laughs> เลเวลเก้าแปดเหมือนกันนะเป็นเลเวล อ้างอิงจากกันนี่เลย สวย เร็วกว่าด้วยโห โอ้ติดไอ้นี่นะ ของกินเหลือ ใช่ เวลาเลือดลดใช่ไหม เลือดเริ่มเหลือ เลือดเลือดลดอะ แล้วเพิ่มเลือดมันจะเพิ่มต่อ turn เว้ย ได้ท่าใหม่เหรอ Sky Attack Ancient Power เดี๋ยวผมเอาท่านี้ออกแล้วนะ ท่านี้ถ้าจำไม่ผิด เลือดลดด้วยใช่ไหมถ้า โอเค ผมว่ายิมนี้ก็น่าจะสิวๆนะอืม ผมลืมบอกไปภาคนี้มันเมกาได้ด้วย อืม ภาคนี้เมกาได้นะ โห แจ้ละสโตนเอจ โอ โอเคเราปิดตำนานกัน <laughs> ปิดตำนานเลยเออ แรงเกินไปเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคโอโอไม่ผ่านนะโอโอไม่ผ่านก็ เดี๋ยวไว้ซีรีส์หน้าเอ้ยไว้ตอนหน้าแล้วกันนะก็ ไม่ผ่านอ่ะไม่ผ่านอ่ะ อะไรอย่างโอโอเป็นถึงเทพไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ เอาไว้พีหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้สักตัวหนึ่งเดี๋ยวกะเพรา ใช้นี่ก็มี โอเค เอาไปข้างหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้ก็ ลากันไปก่อน <laughs> อะไรอ่ะได้ตัวเดียวได้ตัวเดียวแล้วก็แพ้เลยแล้วซื้อยามาด้วยนะไม่ได้ใช้แล้วด้วย ก็ไม่เป็นไรนะก็ ก็ ก็ขอจบคลิปไปเดียว บ๊ายบาย